สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ่อจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่า วันนี้แอนมาจะทำ Real ID ค่ะ แต่ว่า green card ยังไม่ได้นะคะ พาสปอร์ตเอาพาสปอร์ตมาโชว์ เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ให้ทำนะคะ เขาบอกให้รอ green card ก่อน เมื่อเราได้ green card แล้ว เพื่อนๆสามารถมาทำ Real ID ค่ะ แล้วก็สอบใบขับขี่นะคะ ก็วันนี้ก็มาตรงนี้มาที่นี่เพื่อที่จะทำ Real ID ค่ะ แล้วก็เขาก็เลยแอนก็เลยคุยเขาเรื่องเรื่องใบขับขี่ เขาก็เลยให้หนังสือมาให้แอนมา study ให้แอนมาเรียนให้แอนมาศึกษาก่อนนะคะ ก็เท่ากับว่าถ้าเรายังไม่ได้ green card นะคะ เพื่อนๆที่เป็นการ์ดอะค่ะ เจ้าหน้าที่จะไม่ให้เราทำอะไรนะคะ ถึงแม้เราแอนจะโชว์บอกว่าก็ในในพาสปอร์ตบอกว่าสามารถใช้ได้หนึ่งปีเขาบอกรอก่อนเดี๋ยวก็มาแล้ว ก็ถ้ามานะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำเอกสารที่มาโชว์ว่าเรามีที่อยู่ที่อเมริกาจริงก็อาจจะเอ่อก็เป็นตัวอ่า เอส เอส เอ็น number การ์ดที่เขาเอกสารที่ส่งที่อยู่ของเราค่ะ ตัวจริงที่เป็นจากทางราชการก็คือ เอส เอส เอ็น เอกสารที่เขาส่งมาให้นะคะ แล้วก็ ประกันค่ะ ประกันพอเพื่อนๆมาถึงนะคะ ให้แฟนทำให้แฟนทำเรื่องซื้อประกันให้เพื่อนๆเลยนะคะ ของแอนก็ทำเรื่องเป็นประกันของแคลิฟอร์เนียแล้ว ตัวประกันแอนผ่านแล้วแอนได้มีประกันแอนมี เอส เอส เอ็น แล้วแต่ เอส เอส เอ็น แอนหลังจากที่แก้แก้ชื่อที่ผิดพลาดที่แอนเคยทำคลิปไปใช่ไหมคะ ก็ยังไม่ได้ส่งมายังไม่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็คือแอนก็อยู่ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนการรอค่ะ ยังสมัครงานก็ไม่ได้ ก็สมัครงานไปเรื่อยก็โดนปฏิเสธนะคะ เพราะว่าเขาต้องการใบขับขี่บ้าง เขาต้องการ ต้องการข้อมูลมากกว่านี้อีก ก็คือตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ก็คือใช้ชีวิตให้สบายๆก่อนนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆเข้ามาให้เพื่อนชิลๆก่อน ตอนนี้ก็คือหน้าที่คือ study ศึกษาเอ่อเอกสารใบขับขี่เอ่อเรียนรู้เรื่องใบขับขี่ก่อนสอบเตรียมสอบกฎกฎหมายจราจรที่นี่ก่อนนะคะ ก็คือหน้าที่แอนตอนนี้ก็คือไม่ต้องฟุ้งซ่านเรื่องหางานทำแล้วก็ไม่ต้องฟุ้งซ่านเรื่องให้รอ หน้าที่คือรอใช้ชีวิตให้มีความสุขที่อเมริกาก่อนในช่วงแรกนะเพื่อนๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคะ ถ้ารีบร้อนก็เป็นทุกข์ อันนี้แอนก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆรู้ว่าต้องทำอะไรต่อไปนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ กับการเริ่มต้นชีวิตที่อเมริกา ก็เมื่อวาน <laughs> เมื่อวานเขาก็สัมภาษณ์งานก็ไม่ผ่านนะคะเพราะแอนไม่มีใบขับขี่แอนก็สมัครเป็น caregiver แต่เขาต้องการใบขับขี่ แต่ว่าแอนก็ไม่ไม่ต้องการที่จะเป็น caregiver ที่ต้องขับรถไปบ้านลูกค้าบ้านคนไข้ด้วย ก็เดี๋ยวแอนจะมาอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ให้แอน study ให้แอนศึกษาข้อมูลกฎกติกามารยาทในการขับรถของที่นี่นะคะ เราต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่หมดเลยนะคะ ทั้งนั้นที่แอนมีใบขับขี่ International แล้วก็ใบขับขี่จากที่ไทยแลนด์ พอเราสมัครงานเขาใช้ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องได้ Real ID แล้วก็ได้ใบขับขี่ของที่แคลิฟอร์เนีย หรือที่รัฐที่เพื่อนๆอยู่นะคะ เราถึงจะเริ่มทำอะไรได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปร้านเอเชียกันค่ะเพื่อนๆ มา Asian Market ค่ะ ที่ซานลุยส์ คนไทยเมื่ออยู่ต่างประเทศนะคะ เราก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งคือเราจะตามล่าหาอาหารไทยค่ะ พวกส่วนผสมพวก ingredient ต่างๆ พวกเครื่องปรุงต่างๆ ที่เราต้องใช้ในอาหารไทย เพราะทานอาหารประเทศไหนก็ไม่อร่อยเท่าอาหารไทยของบ้านเราเองค่ะ ดูไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆว่าร้านนี้มีอะไรบ้างค่ะ ร้านนี้มีน้ำมันหอยตามแม่ครัวเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้ออื่นก็ไม่อร่อยเท่าค่ะ มีพริกแกงของตาแม่พลอยค่ะ มีพริกแกงมัสมั่น พริกแกงแดง แกงเหลือง ร้านนี้ดูของเยอะนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นของ Japanese ค่ะ มีข้าว jasmine rice แล้วก็ข้าว Japanese rice มีเต้าหู้ยี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ มีเต้าหู้ มีพวกกระป๋องต่างๆ ร้านนี้ของค่อนข้างเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มีเครื่องต้มยำสำเร็จรูป มีหมูสะเต๊ะ มีผัดไทย มีขนุนไอ้ได้ขนุนด้วยนะคะ มีขนุน นี่เป็นอะไร มัสมั่นนะคะ มัสมั่นเป็นกระป๋อง พริกแกงมัสมั่นของแม่อนง แม่พลอย เดี๋ยวดูอย่างอื่นต่อค่ะ มีเลจากเมืองไทยนะคะ รสของไทยๆค่ะ เขียนเป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็เห็นยูโรคัสตาร์ดค่ะ ไปดูผักกันค่ะเพื่อนๆ มีตะไคร้ มีขิง มีเห็ดหอม และสารพัดเห็ดนะคะ แล้วก็คะน้า มิโซะ
They got a lot of lemongrass.
Yeah yeah
Shiitake.
yeah กระเทียมมีเพื่อน เยอะเลย มี papaya too Thai basil yeah and papaya too chili อ๋อ Thai chili เอ็กเอ็กเนี่ยใบเนี้ย หายากนะคะ นี่ก็ที่นี่ก็มีเอ็นเอาพริกพริกหรือแพ็คเนี่ยเอากลับไปด้วย อย่างอื่นอันมียาคูด้วย มียาคูด้วย ร้านนี้โอเคเลยอ่ะ This shop very good เพื่อนดูตรงนี้นี่น้ำมะขาม ผัดไทยมีมีน้ำมะขาม ทามารินทามารินสดมี มีข้าวมะขามเปียกด้วยนะคะ เพื่อนแอนมาหลายครั้งแล้วแต่แอนเข้าไม่มีที่จอดรถ คุณจิโนเขาก็เลยไม่จอดให้แอนเขาเลยพาแอนขับรถผ่าน แกก็พยายามมาเที่ยวนี้เที่ยวที่สามอะค่ะ ถึงจะได้เข้ามาชมร้านเขา จริงๆคุณจิโนรู้จักร้านนี้นานแล้วค่ะเขาก็ search หาอย่างเงี้ยแหละค่ะ เพื่อนตะเกียบก็น่ารัก พวกมีดพวกอะไร ดูไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เป็นกิน noodle อันนี้เป็นกระเทียมเจียว อ๋อหอมเจียว fried shallot อายิโนโมโตะ
Yeah, good one.
แล้วก็น้ำตาลปึก sugar palm sugar แล้วก็เป็นพวกทำขนม อ๋อ cornstarch แอนอยากได้ cornstarch หยิบ
No more.
ตอนที่เราเช็คบิลนะคะ น้องแคชเชียร์ก็บอกแอนว่าอยากได้อะไรก็สั่งไว้นะคะ เดี๋ยวจะออเดอร์ให้ค่ะ อะไรที่ได้ไม่ครบ แอนบอกแอนเป็นคนไทย เขาก็บอกว่า อ๋อ ตอนนี้ daddy mommy เขาอยู่ที่เมืองไทย ไปเที่ยวเมืองไทยกันแอนก็โอ้ คนต่างชาติเขาชอบประเทศไทยนะคะ พอมาที่อเมริกาเขารู้แอนเป็นคนไทยเขาก็ happy กับเราค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนเป็นพี่กับน้องกับแอนไปนะคะ เราจะมีเรื่องราวต่างๆ ไว้แชร์กันอย่างนี้ตลอดไปค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ